สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม เออนี่ก็ห่างหายไปนานนะครับนี่ก็มาเยี่ยมที่บ่อสักหน่อย หลังจากแดดออกนะครับเมื่อกี้ก็ยังมืดครึมอยู่ ก็เลยแวะมา พลางๆ ผมมาถึงเนี่ยแดดออกพอดีโชคดีไป นี่ก็ที่บ่อมีสามคันอยู่แล้วอ่ามี สามสองศูนย์ ดี คันเก่าแล้วก็สองหนึ่งศูนย์อ่า เอ็ม ศูนย์ คันเก่าแล้วก็อันนี้เป็นคันใหม่มานะครับแทนที่อ่าพอดีว่าบ่อก็ใกล้จะหมดแล้วตอนนี้ อืมเร็วมากเลยแต่ผมไม่มาก็เกือบ เดือนกว่าๆนะครับ โอ้หายไปเยอะเลย ไร่หรือว่า จำไม่ได้วันนั้นผมบอกไป อืมนี่ก็ล้วงสุดอ่าเกือบแปดเมตรได้นะครับเจ็ดเมตรอ่าถึงดินเหนียวเลย นี่ก็วิ่งงานเดิมอยู่ครับตอนนี้อ่านี่ก็ใกล้จะ หมดแล้วตอนนี้อ่า เหลือแบบท้ายๆแล้วตอนนี้ นี่ก็หยุดไปหลายวันเหมือนกันเมื่อกี้คุยกับอ่าคนขับ สิบล้อนะครับ ฝนตกอืม วิ่งวันหนึ่งหยุดสามวันวิ่งสองวันหยุดสัปดาห์หนึ่ง ช่วงนี้ก็ทำใจนะครับว่าพวกวิ่งดินครับ ต้องหาอะไรรายได้เสริมก่อนนะครับทางอื่น ก็เมื่อกี้รุ่นสิบวันนี้ก็แกกำลัง งมอยู่ครับตอนนี้ก็มาเปลี่ยนมาตักให้ครับพอดีว่าตัวรุ่นแปดนะครับ อ่าสายแตกซะแล้ว รถซื้อมามือสองครับ อืมก็ปัญหา สายแตกนะครับเป็นธรรมดานะครับซื้อมาที่เขาจอดอยู่นะครับ อันนี้เป็นรุ่นแปดนะครับมาตัวแรกเลย ดูซีรีส์แล้วนัมเบอร์ แปดแปดศูนย์นะครับ สามหกหัวสี่นะครับ วิ่งก็ยาวเหมือนกัน ยี่สิบกว่ากิโล สามสิบเลยนะครับ ช่วงล่างแล้วดูไปโอ้โหเกือบ เสียเลยครับเสียหายเลยช่วงล่างเล่นกับอืม บ่อแบบนี้นะครับนี่ก็อยู่ติดทะเลด้วยนะอ่าน้ำ อาจจะเค็มนะครับอืมกิน โซ่นะครับเร็วกว่าที่คิดอีกครับกินเฟรมอะไรต่างๆ อืม ก็มาแบบชุดเลยนะอ่ะรอคิวกันอยู่ อ่ะนี่ก็เดี๋ยวก็จะขอจบด้วยคันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมีธุระด่วนเมื่อกี้อ่ะเพื่อนโทรมา เดี๋ยวไว้วันหลังนะครับอ่ะนี่ก็ยังมีอีกที่นึงครับข้างในนู้นแกยังไม่ได้ตักเลยนะบ่อ อ่ายังมีถมอีกที่หนึ่ง อ่าที่แรกก็ยังไม่เสร็จอีกนะครับอืมมีอยู่ยาวๆเลยครับอ่ะถ้าใครอยากชม งานนี้อีกก็คอมเมนต์มานะครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ นี่ก็กำลังทำเสื้ออยู่นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอาแบบอ่าให้ชมนะครับเดี๋ยวก็จะแจกสองตัว เสื้อก็เป็นอ่าผมทำเป็นอ่าตัวแมคโครนะครับเดี๋ยวเอาไว้ ครบอ่าหนึ่งหมื่น sub นะครับของช่องเดี๋ยวจะทำเสื้อยืดนะครับ อ่าเสื้อยืดนี่ไม่ใช่เป็นแมคโครแล้วตอนนี้ เป็นรวมๆครับอ่าเดี๋ยวค่อยดูครับออกแบบยังไงครับ เสื้อยืดจะแพงหน่อยนะครับอ่าประมาณ สามกว่านะครับอ่าหรือไม่ก็แตะห้าร้อยเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับเดี๋ยวเอา อ่าเนื้อผ้าดีๆไปเลยนะครับอ่าของหนึ่งหมื่น sub นะครับอ่าคอลเลกชันหนึ่งหมื่น sub อืม อ่ารายได้ที่อุดหนุนเสื้อนะครับอ่าผมก็จะไปบริจาคครับอ่าไม่ได้เข้ากระเป๋านะครับอ่า เอาไว้ทำบุญนะครับอ่า ผมก็ได้อย่างเดียวก็คืออ่า ได้เสื้อนะครับที่เขาซื้อไว้อ่าใส่นะครับอ่าก็ชื่นใจแล้วนะครับ อืม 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 โอ้ อัดเต็มนะครับ วิ่งไกลก็ต้องอัดเต็มหน่อย ฝนฝนไม่ค่อยได้วิ่งนะครับ อืม อ่าโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอืม อืมก็อีกเยอะนะครับเออ เนื้อที่ครับต้องตอนมาฝั่งนี้ครับประมาณอีก สี่ห้าหกเมตรเลยนะครับ และบ่ออีกข้างในนู้นอีกนะครับที่ยังไม่ได้ตักโอ้โหอีกเยอะเลย อยู่ตรงนี้ยาวๆเลยนะครับอืม เออทำงานรัวๆเลยแมคโครนี่ อืม อีกคันหนึ่งเมื่อกี้อ่ายังยังแบนนะครับไม่รู้ไปโดนอะไรมานะครับ น่าจะไปเปลี่ยนเลยนะครับตรงนี้ ไม่รู้วิ่งกี่คันนะวันนี้ หกเจ็ดคันได้หรือเปล่าสิบล้อ นี่ก็เพิ่งวิ่งครับ พอดีว่าช่วงเช้ามันมืดครึมที่ผมบอกไปนะครับอ่าสิบล้อก็เพิ่งออกมาเมื่อกี้เองหลังเที่ยงเลยนะครับมาวิ่ง ไม่รู้จะได้คนละกี่เที่ยวนะครับอืม เจ็ด เออ เดี๋ยว แล้วก็สูบน้ำไม่หยุดเลยนะพอดีว่าน้ำมันออก น้ำมันซึมนะครับ อืม น่าจะหลับอยู่หรือเปล่านะครับ อืม มีดิ้นมีดิ้นครับ